แป๊บนะแป๊บนะพวกมึงจะไม่ขยับกันจริงๆเหรอ
ขยับแล้ว
มึงไม่ได้บอกปลาเป็นนี่
โอเคปลาเป็นปลาตายปลาร้องไห้ปลาเป็น ปลาเป็นปลาตายปลาร้องไห้ปลาตาย
เท้าต้องอยู่กับที่นะครับเท้าต้องอยู่กับที่นะครับ ตัวก็ต้องนิ่งๆเลยนะฮะ
พี่ฟอสครับ ใจแป้วเลยวะ
เดี๋ยว
ใจแป้ว
เดี๋ยวกูไม่โกรธมึงเลยใครผลักกู คือพอมันมาแม่งผลักพี่มันอย่างนี้เลย
ใช่
โอ้โหไอ้อ้อม
โอ้โห คือเมื่อกี้เจ็บที่หาย
ปลาเป็นปลาตายปลาหัวเราะ
ปลาตาย ปลาตาย
ตาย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 
อุ้ยฟอส พี่ฟอส เฮ้ยวันนี้ฮอต
ยังไม่ถูกนะครับ
วันนี้ฮอตว่ะมีแต่น้องรักคิดถึง
ผมนี่หน้าเหมือนทุกคนเลยเหรอครับ
ยากมากหน้าคุณโหลไง
เข้าแถวเข้าแถว
พอมันมืดอ่ะ
หน้าเข้าแถว signature เหรอ
ปลาเป็นปลาตายปลาร้อง ปลาร้องไห้ ปลาหัวเราะ ปลาหัวเราะ ปลาร้องไห้ ปลาหัวเราะ ปลาร้องไห้ ปลาหัวเราะ ปลาเป็นปลาตายปลาร้องไห้ ปลาตาย
โอ้ไม่เอเจก็เจเจอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
เจเจ เจเจ โอ้โหนี่
ยังไม่ถูกนะครับ
นี่คือช่วยสุดๆแล้ว
อ๋อถอดตุ้มหัวนี่ว่า
ถอดตุ้มหัว นี่ช่วยสุดๆแล้วช่วยสุดๆแล้ว
โอ้ยพี่ที
นี่คือพี่ที่แสนดี
พยายามร้องให้ก่อหูมันมากที่สุด
นี่ช่วยแล้ว
ช่วยแล้ว
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาต้องหายใจไป
ถอดไปแล้วนี่หว่า
ใช่ อ่ะโอมเริ่มเลย
คุณโอมพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ออกคำสั่งได้เลยครับ
บริวารเต็มขนาดนี้วะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ครับไอ้รสอะไรนะ
หอยเชลล์
หอยเชลล์เนี่ยอร่อยมาก
เฮ้ย
กิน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 
เฮ้ยอย่าเนี่ยเดี๋ยวมันเพิ่มปลาตายหยุด
อ๋อเดี๋ยวสำลักเดี๋ยวสำลัก
เดี๋ยวมันพูดไม่ได้นี่ไง
อย่าเพิ่งจากขออีกทีครับเอาอันอื่นก่อนเดี๋ยวน้องตั้งหลักไม่ทัน ขออีกสักทีก่อน
ปลาเป็นปลาปลาปลาหัวเราะ ปลาร้องไห้ปลาร้องไห้ ปลาเป็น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 
ปลาเป็นปลาเป็นเดินก่อน
ปลาหัวเราะ ปลาตายหยุด เดี๋ยวก่อนใครทำอะไรกูไว้กูจำได้หมดอ่ะ ไล่เช็คบิลเรียงคนเลยดีกว่า เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้แฝดสักตัวหนึ่งอะ ไม่เอายากไป
เหลือ30วิครับ
ตากูตากู
เอเจ
เปิดตาดูเลยครับ
ถูกปะ
นี่มันเก่งอ่ะ
ไม่ คือปากมึงอ่ะเป็นเบิร์นๆทั้งคู่
อ๋อ
แล้วมึงแก้มเยอะกว่า
เฮ้ยสุดเก่ง
เย้
โอมได้1คะแนนครับ
ไอโอมมันเก่งจังวะ สุดของจริงเลยอะ
คิดดี
ฟอส กูหมดแล้วกูหมดแล้วจริงๆกูหมดแล้ว
เมื่อกี้ก็หมดกับมึง
อันเนี้ย
เมื่อกี้ผมบอกว่าไงผมบอกว่าให้ผมได้เล่นอีกรอบเนี่ยถ้ามันได้แล้วมันต้องทายเป็นผมแน่นอนใช่ไหมครับผมบอกเด็กใช่ไหม
พูดสองรอบเลย
โอ้ทำไมซื้อหวยไม่ถูกนี่วะเนี่ย
ดูสีหน้า
กูไม่รู้กูจะช่วยมึงยังไงแล้ววะบุ๊ก
ไม่ต้องช่วยแล้วช่วยตัวเองเถอะเอามึงเล่นไปแล้วนี่
ไม่คุณนึกว่ามึงจะมาช่วยกูเว้ย
ไม่
ช่วยมาช่วย ไม่คิดว่ารู้
ไอ้เหี้ยตายเลยครับมีน้ำตาซ้อน
เก่งจัดมึงทำได้ไงวะ
สุดท้ายแล้วพี่ถ้าพี่เป็นเองคือ
เอาไม่เป็นไรคิงมาต่อ
โอเคครับขอบคุณครับ
นี่ใคร
เฮ้ย
ดุ้งทั้งค่ายกูบอกให้ไปอยู่
คนนี้ยาก
เหลือ40วิครับ
โอ้โห ใครบ้างเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้ยอย่ายุ่งอย่ายุ่ง เฮ้ยโกงอ่ะ
ไม่ช่วยนะครับไม่ช่วยกันนะครับ15วิครับ
ใครวะ พี่คิด แค่หูแค่หู
สุดยอด
เดี๋ยวก่อนมึงไปขอโทษพี่เขาด้วยมึงเอามือลูบหน้าเขาเละ
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่
ไม่เป็นไร
ถูกต้องนะครับแหมเก่งมากๆครับ
จริง
ขอโทษครับขอโทษครับ
ปลาเป็นปลาตาย
คุณคริสพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วออกคำสั่งได้ครับ
ปลาเป็นหัวเราะ ปลาเป็นร้องไห้ ตาย หยุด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 เจอแล้วหนึ่ง โหอันนี้โคตรยากแต่ตัวโคตรสูงเลย เฮ้ย ไอโอม ใช่เหรอ
ถูกต้องนะครับ